ก็ต้องบอกทุกคนครับ คุณกี้เสียงกล่อมผี ช่องรายการผมจะมีบันทึกไลฟ์ไว้ แล้วก็บันทึกหน้าจอไปออกแอปแดง YouTube นะครับ ช่องเล่าเรื่องผี ริโชค แล้วก็ ช่องคนเจอผีนะครับ
อ๋อ
ผมขออนุญาตลิขสิทธิ์ไปเผยแพร่ตลอดไปในสื่อต่างๆได้ใช่ไหมครับผม
ยินดีครับพี่
ไปเป็นวิทยาทานด้วย
ได้ครับได้ได้ได้
ขอบคุณมากครับผม เชิญเล่าได้เลยครับขอเรื่องที่
ครับ
น่ากลัวที่สุดสักเรื่องครับ เพราะว่าผมไลฟ์มา4 ชั่วโมงนิดๆแล้วเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ
ครับ
ผมก็เพิ่งครั้งแรก เป็นเกียรติอย่างมากพี่เป็นเกียรติอย่างมากครับ
ยินดีครับ
เขาว่าเสียงผมนี่คล้ายๆอาจารย์ท่านหนึ่งไหมครับ คล้ายๆเสียงครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์ยอดนะครับผม
เสียงซาวครับพี่
เรามาเจอกันนะครับอาจารย์ยอดนะครับ
อ่าใช่ครับ
วันนี้นะครับ คุณกี้เสียงกอมผี เชิญคุยต่อคุยต่อ
ครับ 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 นิติกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีครับ
นัตทีครับนัตที
อันนี้คือเป็นประโยชน์ของแกครับ เสียงผมชัดเจนเนาะพี่ไม่รีเลย์เนาะเพราะว่าผมอยู่เกาหลีใต้ครับ
ครับเมื่อกี้คุณไมเซลถามคุณตั๊กว่าหาหมอดูคนนี้จะมีที่ไหนคะคุณตั๊ก
ครับ
เขาอยู่ที่จังหวัดลำปางอ่ะเขาอยู่บ้าน
ยังมีชีวิตอยู่ไหม
ครับโอ้โหไม่รู้เลยผมไม่เจอเขาเนี่ย
เหรอ
15 16 ปีแล้วเออ
อ๋อ โอ้จริงๆเขาไม่ธรรมดานี่น่ากลับไปหาไปพูดไปคุยนะ
ผมดูครั้งเดียวเดียว
ไปดูต่อ
โอ้โหขนาดทางเข้า บ้านนะมันยังเข้าจะจำได้ป่ะไม่รู้มันผมขี่รถไปเรื่อยมาก่อนนะชอบขี่รถไปืเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วไปเจอโดยบังเอิญอ่ะ
อ ม ครับ
เออนั่นแหละแต่สำหรับผมอะมันอัศจรรย์
อืม
สำหรับผมอะนะว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นได้หรอกหนึ่งในล้าน
อืม อืม
เรื่องเกี่ยวกับชีวิต
เดี๋ยวคุณกี้รอแป๊บนึง
ฐานะแล้วก็เรื่องเหมือนกับพี่โชคบอกว่าเออชาติเนี้ยผมจะมีเฟอร์รารี่ไหมอย่างเงี้ยเขาจะพูดเล่นๆน่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่ามีแต่เป็นวันเวลานี้ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่โชคก็มีเฟอร์รารี่จริงๆมันงงไหมอ่ะ
อืม
เออเฮ้ยมันมีมาได้ไงวะใช่ไหมอะไรอย่างประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม อ่ะเชิญคุณกี้ต่อครับผมเล่าเลยครับ
เออประมาณเนี้ย
สวัสดีคุณพี่เยาครับ
ครับแป๊บหนึ่งนะพี่ โอเคครับคือเรื่องนี้นะพี่ เป็นเรื่องของตัวเองครับประสบการณ์ตัวเองครับ
ครับ
ผมจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยครับย้อนไปประมาณสัก9 ปีที่แล้วครับ9 กับ 10 ปีที่แล้วพี่
ครับ
ช่วงเวลานั้นน่ะ ผมรู้สึกว่าผมอยากจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่ครับ
ครับ
ความรู้สึกผมตอนนั้นนะพี่รู้สึกว่า อะไรทุกอย่างเนี่ยมันเหมาะสม และสมควรอย่างยิ่งครับ
อืม
อะไรอะไรมันก็ลงตัวไปหมดเพราะว่าช่วงนั้นผม ทำโรงงานแห่งหนึ่งครับ ทางภาคตะวันออกของบ้านเราครับ
อืม ครับ
มันก็สามารถลา บวชได้15 วันพี่
อืม
ตามกฎหมายของบ้านเราเนาะ ช่วงนั้นครับผมก็ มีครอบครัวครับก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกสาวอีกหนึ่งคนครับ ผมเนี่ยก็เลยขอบวชทดแทนคุณเนี่ยก็เลยพูดคุยตกลงกับภรรยาว่าปรึกษากันพี่ว่า ผมเนี่ยอยากจะบวช ภรรยาผมก็เลยเอองั้นโอเค เดี๋ยวให้ไปปรึกษา
อืม
พ่อตากับแม่ยายก่อนครับ
ครับ
เพราะว่าพ่อตาแม่ยายผมเนี่ยแกมีแผนว่าจะบวชลูกชายพอดี
อืม
ก็เลยปรึกษากันว่าถ้าเราจัด รวมกันเนี่ยการค่าใช้จ่ายอะไรมันก็จะประหยัดขึ้น งั้นก็ มาบวชที่บ้านแฟนเลยครับ
อืม
คือบ้านแฟนผมเนี่ย แกอยู่ที่โคราชครับ
ครับ
จังหวัดแห่งเนี้ยจังหวัดบอกได้นะพี่เนาะ
ครับผม
กว้าง กว้างๆหน่อยครับ พอหลังจากนั้นครับก็เลยตกลงคุยกันว่า
ขอบคุณของขวัญจากพี่เอลครับ
มาบวชด้วยกัน
ครับผม
ก็เลยตกลงกันว่า มาบวชที่นี่เลยแล้วกันครับ หลังจากนั้นพี่ผมเนี่ย
อืม
ก็ได้เตรียมงานเตรียมการอะไรมาครับ แล้วส่วนมาก ก่อนที่จะเข้าหน้าคนเฒ่าคนแก่เนี่ย เขาจะให้ผมเนี่ยไปปฏิบัติศึกษาธรรมวินัยก่อน
อืม ครับ
ของการเป็นพระก่อนครับก่อนที่จะเข้าหน้าครับพี่
อืม
ผมก็ได้ไปซ้อม อดมื้อข้าวมื้อเย็นพี่แล้วก็ท่องขวัญนาค
ครับ
แล้วก็ทำสำรวมกิริยาการทำวัดเช้าวัดเย็นครับ
อืม
แล้วก็ช่วยเหลืองานวัดครับแล้วก็ซ้อมบทสวดต่างๆที่ พระใหม่ที่จะต้องได้ ทำต้องได้เจอต้องได้ใช้ครับ ซึ่งผมว่า ผมมันมี เล่มเหลืองๆนะอันนั้นเป็นไอเทมผมเลยนะพี่ผู้ช่วยได้เยอะ จนมาถึงวัน จะปลงผมนาคครับ ก็จะ เป็นวันรอบแห่หมู่บ้านครับทางภาคอีสานเนี่ย ส่วนตัวผมเป็นคนอีสานเหนือ ส่วนที่บ้านแฟนเนี่ยผมเป็นอีสานใต้ครับ วันที่จะมาขอเข้ามาคนในหมู่บ้านเนี่ยพี่ก็คือ หลังจากที่เราโกนหัวโกนอะไรเสร็จเข้าหน้าอะไรเสร็จนะครับ จะมีประเพณีตามบ้านเขาก็คือจะไปแห่นาคอ้อมหมู่บ้านครับเพื่อจะขอเข้ามา
อืม
คนที่เขาบางคนเขาอาจจะ ไม่ได้มาร่วมงาน บางคนก็เพิ่งเลิกงานบางคนก็ไปท้องไร่ท้องนามาครับเขาไม่ได้มาร่วม
อืม ครับ
เราก็ต้องมาขออโหสิกรรมครับขอขมาเขาครับ หลังจากนั้นพอ งานไหนขอขมานี้เสร็จครับ ผมก็ต้องกลับไปนอนที่วัดเหมือนเดิมครับ ลักษณะของวัดเนี่ยก็จะเป็นศาลาปูน แล้วก็จะมีศาลาเก่าคือเป็นศาลาไม้ยกสูงแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องไปนอนอยู่ที่วัด ศาลาใหม่ครับพร้อมกับน้องชายแฟนคนหนึ่งครับ รู้สึกว่า2 คืนแรกก็ไม่มีอะไรครับ แล้วคืนก่อนที่จะไปบวชนะพี่ เพื่อพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะไปเข้าอุปสมบทครับ ในคืนนั้นผมนอนอยู่กับน้องชายแล้วก็รู้สึกว่ามีเด็กในหมู่บ้าน ครับก็เลยมานอนด้วยนอนเป็นเพื่อนครับส่วนสำหรับตัวผมเนี่ย คนเยอะผมนอนไม่หลับ
อืม
ผมก็เลยขอตัวเนี่ยออกไปนอนห่างๆกันสักหน่อยครับ รู้สึกว่าด้วยความเหนื่อยล้าครับ กับ กิจกรรมตอนมื้อเช้าครับตอนเช้า หลังจากนั้นครับผมก็ได้ล้มตัวลงนอน ผมรู้สึกว่า ในความฝันนะพี่ผมฝันว่ามีชายคนหนึ่งครับ ตัวเล็กๆผิวดำแดงครับ
อืม
ใส่เสื้อหม้อห้อมนะพี่พี่ๆลองนึกภาพตามนะพี่ เมื่อยืนอยู่ที่ปลายเท้าของผมครับ แต่ไม่ได้พูดอะไรนะครับ แต่ช่วงนั้นครับผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเริ่มขยับตัวไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนอยู่ในพะวงอะไรสักอย่างครับ
อืม
และแล้วครับก็มีอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย หายใจติดๆขัดๆหายใจไม่ค่อยออกครับ มันมีหมาดำตัวใหญ่นะพี่ มันมานั่งทับหน้าอกของผม
อืม
พร้อมกับเลียหน้าเลียตาครับเลียขา
ครับ
เลียขาเลียแขนผมอยู่แบบเนี้ย
อืม
สักพักใหญ่ครับ ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพี่ เพราะว่าได้ยินเสียงลุงข้างบ้านครับ แกได้ร้องตะโกนมาเรียกผมไอ้นายไอ้นาย เตรียมตัวไปอุปสมบทได้แล้ว ผมก็รู้สึกตื่น ด้วยอาการแบบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาเหงื่อนี่ท่วมครับ ลักษณะคนตื่นประมาณตกใจครับ ก็ออกมา <gasps> ก็ประมาณนี้ พอหลังจากที่ผมรวบรวมสติอีกครั้งหนึ่งครับ คุณลุงเนี่ย แกก็เลยถามผมว่าเอ้า เป็นไงบ้างล่ะ เจอดีเข้าหรือเปล่า ในความคิดในหัวผมยังคิดอยู่ว่าเฮ้ย ผมยังไม่ได้บอกใครเลยนะ แต่แกทำไมถามผมอย่างนี้ผมก็เลยบอกไปเจอครับลุง ผมเจอคนรูปลักษณะแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยใส่เสื้อแบบเนี้ย แกก็เลยอ๋อขึ้นมาทันทีครับ มีหมามาด้วยหรือเปล่า
อืม
ผมก็ตอบตกลงไปใช่ครับมีหมาด้วยครับ สุดท้ายครับแกก็บอกอ๋อขึ้นมา แกก็บอกว่า คนในหมู่บ้านเนี่ย เขารู้กันทั้งนั้นแหละ มีแต่เองนี่แหละยังไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นลูกเขยบ้านนี้ครับ ส่วนใหญ่ผมก็ทำงานที่โรงงานทางภาคตะวันออกครับ
ครับ
เดือนหนึ่งผมก็กลับมาบ้านเดือนละครั้งครับ
อือฮึ
ไปกลับมานี่ พอถึงรุ่งเช้างานอุปสมบทพี่ จริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ยทั้งญาติทั้งเพื่อนฝูงผมอะไรก็มากันเต็มไปหมด หลังจากนั้นครับงานบวชก็ ดำเนินไปด้วยดีครับไม่มีอะไรติดขัดเลยสักอย่างครับ ผมจะไปบวชอยู่ที่วัดประจำตำบลครับ เป็น วัดนี้จะเป็นมีพระคณะสงฆ์ตำบลครับจะมาเป็นผู้อุปัชฌาย์ให้ครับ หลังจากนั้นครับ สิ่งที่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยที่รอคอยหลังจากเราทำพิธีอะไรเสร็จนี่ครับ คนเฒ่าคนแก่เนี่ย เขาจะพยายามครับจะพยายามและตั้งใจครับถวายปัจจัยใส่ในย่าม ตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ครับ เขาว่าพระใหม่ จะมีอานิสงส์แล้วก็มียังเป็นพระที่บริสุทธิ์ รับศีลมาก็227ข้อครับ แล้วก็ยังไม่ได้อาบัติอะไรสักอย่างครับ หลังจากนั้นครับผู้ร่วมงานเนี่ย รอที่จะถวายปัจจัยใส่ในย่ามผมก็เยอะพอสมควรนะพี่
อือฮึ
พอหลังจากที่ผมเดิน ก้าวออกมาจากอุโบสถครับ ผมรู้สึกว่าผมเห็นมี บุคคลครับกลุ่มหนึ่งครับ รู้สึกว่า ประมาณสัก10 กว่าคนได้ครับ รู้สึกว่าสายตาเนี่ยผมมองไปเห็นครับบุคคลกลุ่มนี้ครับ ยืนอยู่ใต้ต้นมะม่วงครับพี่ ลักษณะของเขาเนี่ยกลุ่มนี้แปลกไปครับ ทั้งที่งานเนี่ยก็ยังมีมหรสพ
อืม
มีอะไรต่างๆครับคนก็เยอะ คนเขาก็เต้นร้องรำทำเพลงกันไปตามปกติแต่ บุคคลกลุ่มนี้ครับมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงคนแก่ก็มีครับ ยืนจ้องมองมาที่ผมครับแต่ไม่พูดอะไรสักอย่างครับยืนอยู่เฉยๆครับ สักพักหนึ่งครับผมรู้สึกว่าผมเนี่ยก้มลงเพื่อจะใส่รองเท้าครับ ประมาณสัก5 วิพี่ พอผมแหงนหน้าขึ้นมารู้สึกว่าบุคคลกลุ่มนั้นครับ ไม่รู้หายไปไหนครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดอยู่ในใจ มันอาจจะเป็นสัมภเวสีก็เป็นได้ อาจจะมาร่วมมา ขอบุญในครั้งนี้ก็อาจจะได้เป็นไปได้เหมือนกันครับ หลังจากนั้นครับ ผมก็ได้แต่ ตั้งจิตครับ ตั้งใจแล้วก็พูดอยู่ในใจไปว่า บุญกุศลของผมครั้งเนี้ยส่วนหนึ่ง ผมขอแบ่งให้บุคคลกลุ่มนั้นที่อยู่ใต้ต้นมะม่วง ด้วยเถิดครับ พอหลังจากที่เสร็จพิธีครับ ผมเนี่ยก็ได้กลับไปจำวัดที่บ้านตัวเองครับ หลังจากที่ผม ได้ไปจำวัดครับก็เหมือนเดิมครับก็ปฏิบัติตามกิจของสงฆ์ อยู่ในศีลกิจในธรรมตามปกติครับ
อือฮึ
ประพฤติปฏิบัติตามหลักของพระสงฆ์ทั่วไปนั่นแหละครับ แต่ ผมจะมีอยู่ ผมจะ เข้าไป จำวัดอยู่เนี่ยครับ บวชอยู่7 วันครับ6 วัน 7 คืน แต่สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ย ที่ได้ยินทุกคืนนะพี่คือผมจะได้ยินเสียงพี่ลองนึกภาพดูนะครับมันจะเป็นเสียงคล้ายๆกาต้มน้ำครับ ที่ปิดฝาไว้ครับแล้วก็มันเวลามันเดือด มันก็จะมีเสียงประมาณว่าเสียงวี ดประมาณนี้พี่
อืม เปรต
ผมจะได้ยินอย่างเงี้ยทุกคืนครับ สิ่งนี้คือหนีไม่พ้นคือเสียงเปรตแน่นอนครับ ผมก็ทำได้อย่างเดียวก็คือผมก็สวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาครับ ให้สิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยทุกคืนเหมือนเดิมครับ
อือฮึ
แล้วก่อนคืนที่ผมเนี่ย จะลาสิกขาครับคือเป็นคืนสุดท้ายแล้วครับ ผมรู้สึกว่า ผมขอโทษทีนะพี่ผมลืมข้ามช็อตนี้ไปครับ แล้วผมก็จะได้ยินเสียงสวด ทุกคืนครับประมาณสักตี 1ถึงตี 2ครับ จะได้ยินเสียงคล้ายๆเสียงบวชสวดครับบวชสวดต่างๆครับเหมือนกับทำวัดเช้าเนี่ยในความรู้สึกผมตอนนั้นผมว่าเฮ้ย ช่วงเวลานี้คงไม่มีใครมานั่งสวดแน่นอน เพราะว่า ผมเนี่ย จะจำวัดอยู่ที่ศาลาแห่งศาลาเก่าครับศาลาตรงเนี้ย มันจะเป็นศาลาเก่าตั้งแต่สมัย ก่อตั้งหมู่บ้านนะครับ ที่ลักษณะของ ดีเทลของ ศาลาแห่งนี้ครับมันก็จะเป็นศาลายกสูงครับ จะเป็นโล่งๆแต่เป็นศาลาเก่าเป็นศาลาไม้ครับก็จะมีบันไดประมาณสัก7 ขั้นครับ พอผมได้ยินบทสวดนี่ผมก็นึกสงสัยอยู่ว่าเฮ้ย ถ้าเป็นเจ้าอาวาส แกคงพูด คงจะคล้ายๆสวดใส่ไมค์แน่นอน เพราะว่าระยะห่างจาก ศาลาที่ผมจำวัดนี่กับกุฏิของ เจ้าอาวาสเนี่ยห่างกันประมาณเกือบ200 เมตรครับ คงเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วก็คืนสุดท้ายครับก่อนที่ผมจะลา สิกขาพรุ่งนี้ครับ รู้สึกว่าวันนั้นผมรู้สึกว่าผมรู้สึกปวดหนักขึ้นมาครับ ผมก็เลยขอตัวครับ ขอตัวลงมาเพื่อจะไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำห้องน้ำมันจะอยู่ ด้านนอกของตัวศาลาครับ พอหลังจากนั้นครับผมรู้สึกว่า จะไปปลุก พระเพื่อนนี่ก็เกรงใจเขาอยู่ ผมก็เลยได้ลงตัวมาทำธุระข้างล่างครับหลังจากนั้นครับพอทำธุระอะไรเสร็จ ผมก็เลย เพื่อจะเดินกลับไปขึ้นที่เดิมครับตอนนั้นมันเป็นเวลาประมาณสัก6 ทุ่มกว่าๆครับถ้าจำไม่ผิดครับ พอหลังจากที่ผมเดินไปเรื่อยๆเดินครับเพื่อจะขึ้นบันไดก้าวแรกครับรู้สึกว่าสายตาผมเนี่ย ผมหันไปมองไปเจอร่างร่างหนึ่งครับ ยืนอยู่นอกวัดครับ ตัวเล็กๆครับ ใส่เสื้อสีหม้อห้อมเหมือนเดิมครับเหมือนกับในความฝันผมครั้งแรกเลยครับ แต่ผมเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรนะพี่ ในหัวผมก็คิดมาก็ประมาณว่า เหมือนกับชายที่อยู่ในฝันผมคืนแรกครับ ผมก็ได้คิดอยู่ในใจไปว่า เดี๋ยวถ้าผม จะอุทิศส่วนบุญกุศลเนี่ยเดี๋ยวไปให้นะถ้ามาทำแบบเนี้ยให้พระใหม่เจอให้พระใหม่เห็นเนี่ยมันจะบาปเอา พอหลังจากนั้นครับผมก็ขึ้นศาลาไปก็ทำเหมือนเดิมครับ ผมก็ทำแผ่เมตตาส่วนบุญไปให้เขาเหมือนเดิมผมทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ พอหลังจากนั้นครับ รุ่งเช้าผมก็ไปลาสิกขาครับ แล้วก็ทำคุณประโยชน์อะไรให้แก่วัด แล้วก็ เพื่อจะกลับงานกลับบ้าน แล้วก็จะไปทำงานต่อที่ โรงงานผมเหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่ผมก่อนที่ผมจะไปเนี่ย จะกลับเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมเนี่ยอยากจะรู้มากบุคคลที่ใส่เสื้อมอฮอบนี่เขาเป็นใครครับ จากนั้นครับผมก็เลยเดินไปถามคุณลุง ที่อยู่ข้างบ้าน แกก็ เหมือนกับ แกเนี่ยไม่อยากจะเล่าให้ฟังครับเหมือนตะกุกตะกะอะไรสักอย่างครับ ด้วยความทนความเล่าหรือผมไม่ได้ครับ ผมก็เลยขอแกครับว่าลุงคนเนี้ย เขาเป็นใคร แกก็เลยเอ้า เขาบอกว่านั่นคือผีชะมก ในความรู้สึกคำว่าผีชะมกเนี่ย ผมนี่ไม่รู้จัก แต่ถ้าเป็น ทางอีสานใต้เขาจะรู้กันจัก ด้วยความที่ผมอยากจะรู้ครับผมก็เลย ลองไปหาในข้อมูลดูคำว่าผีชะมกเนี่ยมันหมายความว่าไง มันก็แปลออกมาว่า มันเป็นหนึ่งในผีที่มีความเป็นมาครับ ของประวัติศาสตร์ของ ชาติไทยเราครับ ยาวนานมาพอสมควรครับ มันก็มีซึ่งมันปรากฏอยู่ที่ บันทึกไว้ในกฎหมายตาสามดวงครับพี่ คู่กับพวกผีคนไทยที่คนเรารู้จักก็เช่นพวกกระสือพวกผีกะ ซึ่งผีกะเองเนี่ยก็ได้เลือนหายไปจากความรู้สึกของ สังคมไทยเรามานานเช่นกันเหมือนกันครับ แล้วมันก็เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งก็คล้ายๆภาษาบ้านเพื่อนบ้านเราครับ ก็คำว่าผีทมุก ก็แปลออกมาแปลเป็นไทยว่าเป็นหมอตำแยครับ แต่ตามความเชื่อของชาวเพื่อนบ้านเราเนี่ย เขาว่าแปลออกมาเป็นผีปอบ ที่แปลออกมาว่ากินไม่เลือกครับ ไอ้พวกผีตระกูลเนี้ย มันจะอุดมสมบูรณ์มากครับอยู่ทางภาคเหนือภาคอีสานเรา แล้วก็จำพวกผีพวกเนี้ยมันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ ก็เหมือนกับผีกระสือผีปอบผีกะแล้วก็ปอบเขมรนี่ครับ แล้วก็ในแต่ละพื้นที่มันก็เรียกแตกต่างกันไปครับ แต่สำหรับ ที่โคราชเนี่ยเขาจะเรียกว่าผีชะมกครับ มันเป็นบางพื้นที่เนาะครับ ที่เขา เรียกกันมาครับ แล้วก็คำว่าชะมกเนี่ยของทาง โคราชเนี่ยมันก็แปลว่ากินมุมมามครับหรือกินตะกะก็แปลออกมาเหมือนกับ ผีปอบบ้านเรานี่แหละครับ เรื่อง ของผมก็มีประมาณนี้ครับพี่ เว้ย
ก็จบลงไปแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยว
ก็มีประมาณ
ครับผม
นี้พี่ มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณคุณเยานะครับคุณพี่เยาขอใจ600กว่า568ดวงนะครับผม
มันก็เป็น
เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วอีกนิดนึงเอา 7:14 น.แล้ว คุณรุต นะครับก็ ช่วงนี้มาดึกนิดนึงทำน้ำตกในสวนอยู่ เหนื่อยๆเพลียๆนะครับ ครับแล้วก็นอนน้อย เอาเป็นว่า ขอบคุณทุกคนทุกของขวัญกำลังใจแล้วก็ทุกคนที่ขึ้นมา เป็นเพื่อนพูดคุยมาเป็นยูสเป็นแขกรับเชิญ เป็นแขกมาเจอกันในนี้นะครับ ช่องผมใครอยากเล่าอะไรไม่ได้เชิญขอขึ้นมา หรือพิมพ์บอกได้เลยพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ มีบุญอะไรที่พวกเราทำมาดีแล้วตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดีตั้งแต่ต้นกับต้นกันมาจนปัจจุบันชาตินี้และที่จะทำต่อไปในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ตราบกระทั่งถึงที่สุดหลุดพ้นเข้าพระนิพพาน ขอกราบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะครับสาธุสาธุสาธุ และบุญกุศลอันใดที่ข้าพเจ้าและทุกคนในช่องนี้มี ขอทุกคนรวมจิตนิ่งๆเป็นสมาธิช่วยกัน อุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปยัง ภูตผีปีศาจ สรรพจิตวิญญาณ เทพเทวา ที่เราได้เข้ามาเล่า มาฟังแล้วก็ขาดไม่ได้ ขอแผ่ไปยังเจ้ากรรมนายเวรของทุกๆคนเลยนะครับผม ขอให้ท่านถ้ามีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งขึ้นไป ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้ความทุกข์มลายหายสูญ กราบอนุโมทนาบุญ ซึ่งกันและกัน ตลอดไปครับผม สาธุขอผลบุญเป็นอัศจรรย์ปัจจุบันทันตาเห็นนะครับ ยายนอนหลับตาเห็นคนเดียวครับผม ไม่เกี่ยวนะครับก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมค่อยมาเล่า มาฟังมาคุย มาถามไถ่มีตอนที่ใครถามเรื่องอะไรพัวพัน บางครั้งผมก็พูดไม่ได้นะเขามาถามบอกว่าอยากเจอผีแค่ได้ยินเสียง หรือได้กลิ่นอะไรเงี้ยอยากเจอทำไง เอาเป็นว่าถ้าใครวันไหนเข้ามาแล้วไม่ได้รับคำตอบมาวันต่อไปนะ บางครั้งมันก็หยุดให้ไม่ได้จริงๆเพราะถ้าหยุดตอบคำถามของคุณปุ๊บ คนที่เล่าอยู่ลืมเลยนะครับ มันไม่ต่อเนื่องก็มีนะ แต่ถ้าขำๆในขณะไล่ในขณะเล่าไม่ใช่ขณะไล่ ก็อาจจะมีบ้างสนุกสนานคึกครื้นเฮฮาไป ก็ ผีก็เหมือนคนแหละ เวลาเขาเป็นทุกข์เขาไม่ค่อยขำ ถ้าคุณไปทำให้ผีขำได้เขาจะอารมณ์ดีนะครับ คลายเครียด ลืมความทุกข์ชั่วขณะ <laughs> ก็เวลาไปเซ่นไหว้ผีบางคนไปไหว้ผีก็จะเป็นอาหารใช่ไหม เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ของลงของเล่นอะไรๆ ก็ถ้าเกิดไปทำให้ผีบางที่ก็ดูหนังกลางแปลงนะครับ ตอนเด็กๆที่ผมเจอมาแล้วก็เขาก็มาดูกันจริงๆนะ มานั่งกันสลอนเลยเธอเจอผีมาดูหนังกลางแปลงนะครับ ก็ เขาก็เหมือนคนแหละอดีตก่อนตายเขาเป็นคนตายไปเขาเป็นผีเขาก็มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับคนจริงไหม โอกาสหน้าเจอใหม่วันนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม